เพราะที่คุณกิตเขาไปแนะนำยาสีฟันแล้วเกิดมีคนซื้อคือเขาติด ตัวยาสีฟันที่เป็นหลอดจริงไป แล้วหลักการของคุณกิตคือเอา เขาเรียกว่าอะไรแพ็กเกจเล็กๆที่เป็นเหมือนที่เราใช้ sample ของไปให้คนทำ four set นั่นแหละเขาเอาไปอย่างนั้นนะเปล่าๆแล้วเขาเอายาสีฟันหลอดจริงเขาว่าจะเป็นหลอดเล็กหรือหลอดใหญ่ก็แล้วแต่ที่เราสะดวกพกไปถึงมันดีกว่าเราบีบไปเรียบร้อยแล้วคืออะไรก็ไม่รู้ส่งให้เขาแต่คุณกิตก็ทำตัวอย่างจริงคือเนี่ยพี่ยาสีฟันพี่เอาไปลองใช้ไหมแล้วพอเขาเห็นว่าเราบีบจากตรงนี้จริงมันดูน่าใช้นะกลิ่นดีนู่นนี่นั่นเขาก็เลยขอซื้อแล้วคุณกิตมีของพอดีก็ขายเลยแต่เราในความเป็นจริงเราไม่สามารถพกทุกอย่างไปในกระเป๋าเนาะ แต่ว่าตรงนี้เป็นตัวอย่างของตัวอย่างที่เราสามารถพกไปเล็กๆน้อยๆได้ คุณกิตคะคุณกิตมีอะไรที่ปกติพกไปใส่กระเป๋าแล้วก็เอาไปเวลาโกร้อยแล้วมันสามารถใช้งานได้จริง ก็ สามารถ
ก็
ได้บ้าง
ครับก็มี เฮโมฮิมนะครับแล้วก็มีช้อนเล็กๆช้อนพลาสติก เราก็จะให้เขาชิมดูอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวหลักๆของเราเป็นเฮโมฮิมอยู่แล้วเพราะว่า ตัวนี้ครับสามารถที่จะทำให้เราได้ PV สูงถ้าเขาแก้ปัญหา หนึ่งเราก็ต้องไปคุยกับเขาก่อนว่าเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรไหมคือระหว่างความสวยความงามกับสุขภาพ หนึ่งบางคนเนี่ยถ้าเราไปเห็นเนี่ยอายุเยอะเรารู้แล้วว่าเขาไม่ได้มองเรื่องความสวยความงามเขาให้ความใส่ใจเรื่องสุขภาพ แต่บางคนอายุกลางๆเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเขาสุขภาพหรือความงามเราอาจจะต้องใช้คำถามถามเพิ่ม แต่ในขณะเดียวกันนะครับ การที่จะให้เขาคุยกับเราเนี่ยเราอาจจะต้องมีการแจก sample นิดหน่อยเพื่อให้เขารู้สึกว่าเราไม่ได้มา ที่จะหวังผลประโยชน์นะเรามาแนะนำจริงๆสินค้ามาให้ เสร็จแล้วก็เวลาเราแจกตัวไหนเราต้องพูดด้วยครับไม่ งั้นเขาจะไม่กล้าที่จะ ไป ลองใช้
ถ้างั้นขออนุญาตคุณกิตได้ไหมคะ ขอ การเราเลย คุณกิตสตาร์ทด้วยคำพูดอะไรที่
ครับผม
มันเข้าไปแล้วคนเขาอยากฟังเราต่อ
ก็ทักก็ชวนคุยที่ร้านของเขาก่อนถ้าเขามีหน้าร้าน ชวน คุยถามธุรกิจของเขาก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดเรามีการเชื่อมโยงว่าเราอยู่ที่ไหนเป็นใครเนี่ยจะดีมาก อย่างผมอ่ะพา partner ไปด้วยคนนึง partner เขาอยู่ในซอยที่อยู่ไม่ไกลจากตรงที่เรามาเดินโกร้อยเราก็บอกเนี่ยพอดีพี่เขาเนี่ยอยู่ตรงซอยนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็ตอนเริ่มต้นคุยก็คุยชวนคุยถึงร้านก่อนว่าร้าน ที่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นธุรกิจอะไร แล้วบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเราเริ่มถามเก่งถามเป็นเราถามเลยว่า looking for เขาเป็นอะไร ก็คือร้านค้าเขาอะครับ มี ลูกค้ากลุ่มประเภทไหน อันนี้คือเป็นแนวโน้ ในอนาคต ว่าเราจะชวนคุยให้เขาอยากคุยกับเราเนี่ยเผื่อเราจะช่วยเขาหาลูกค้าได้เพราะเราเดิน ตลาดหรือ อันนี้จะ ทำให้เขาไปหาเขาเนี่ยไม่ได้หวังประโยชน์ เราก็จะสอบถามเกี่ยวกับบริการเขาว่าเขามีบริการอะไรบ้างแล้วตัวเราอะครับหนึ่งเนี่ยพอจะเป็นลูกค้า ลึกๆว่าเราอาจจะมีโอกาสเป็นลูกค้าเขาก็คุยกับเราหลังจากนั้นพอได้จังหวะครับ เราก็ ถามเขาว่ารู้พอดีที่ผมมาเดินวันนี้ มาเนี้ยพอดีว่า มาหาเพื่อนหรือสร้าง story ขึ้นมาครับ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เราอ่ะหยิบยกมาเพื่อหาโอกาสจะต่อยอดแล้วคุยกับที่ร้านแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาผลิตภัณฑ์ออกมา sample ให้เขานะครับผมก็บางคือตอนที่พูดกับพี่ตาลมันพูดได้ <laughs> บางครั้ง
คือณจุดนี้คือ เราสร้าง story เพราะว่าเราเหมือนเราไปเดี่ยวๆเนาะแต่อันเนี้ย เรากำลังจะทำโกร้อยเป็นทีมมันน่าจะเป็นรูปแบบที่ไปเป็นไงเพราะฉะนั้นเราพูดอะไรดีอย่างเช่นที่คุณกิต
ง่ายขึ้น
แนะบอกตาลเมื่อเช้าเช่นแบบว่าเราเป็นแอปผลิตภัณฑ์เกาหลีช็อปออนไลน์เข้าไทยมาปกติช็อปออนไลน์ไหมอะไรทำนองนี้ค่ะแต่คำพูดที่คุณกิตพูดเมื่อเช้าเนี่ยคือตาลจดไม่ได้หมดไงแต่ตาลรู้สึกว่ามันเป็นคำพูดเข้าหาคนได้ดีค่ะรบกวนคุณกิตด้วยนะคะน้องๆหน่อย
อ๋อ ครับพี่ ครับก็ อาจจะเหมือนอาจารย์นะครับเวลาพูดแต่ละครั้งพูดไม่ซ้ำ <laughs> ใช่คือตอนที่คุยกับเมื่อเช้ากับพี่ตานะครับ inner ภาพมันมีตอนที่เราคุยอยู่แต่เดี๋ยวผมพูดได้แหละครับผมพูดได้ก็คืออย่างนี้ครับก็ตอนที่เราพูดคุยอ่ะ กับคนที่เราเข้าไปอะครับ เราคิดก่อนว่าเราจะไปให้อะไรแล้วก็ เราคิดว่าอยากให้เขารู้อะไร เกี่ยวกับธุรกิจของเราในแง่มุมที่ทุกคนทั่วไปรับรู้ได้ อาจจะใช้ประโยคง่ายๆบอกว่าโทษนะครับปกติ พี่อันเนี้ยพอดีมาจากบริษัท Atomy พี่รู้จักไหม บางคนก็จะเงียบไปสักแป๊บบอกเป็นเกี่ยวกับ shopping mall ออนไลน์ปกติพี่เนี่ย เคยเข้าไปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์บ้างไหมครับอะไรเงี้ย ใช้คำถามนี้ครับพี่ตาลชวนคุย แล้วบางประโยคก็ถามเขาว่าพี่พอดีวันนี้มาจากตัวผมมาจากบริษัท Atomy มาเอาผลิตภัณฑ์มาเพื่อ sample พี่รู้จัก พี่เคยได้มีโอกาส ใช้สินค้าเกาหลีไหมอย่างเงี้ยครับ รับฟังเขาก่อนว่าเขาเคยใช้ผลิตภัณฑ์เกาหลีไหม พี่คิดอาจจะถามเขาว่าพี่ วันนี้ผม มีรู้จักบริษัทตัวหนึ่งที่วันนี้จะเอามาแนะนำก็คือเป็นบริษัท Atomy ที่มีสินค้าที่แบบ ตอบโจทย์แล้วก็จำเป็นต่อกับผู้คนปกติพี่ให้ความสนใจในเรื่อง เรื่องถ้าเกิดสุขภาพกับความงามพี่ให้ความสนใจเรื่องอันไหน แบบนี้ครับ แล้วเราก็ค่อยเอาผลิตภัณฑ์ออกมาสมมติผมจ้องที่จะให้วิตามินซีเขา แต่เราก็ต้องดูคำตอบของเขาด้วย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะให้เขาเลยเราชวนเขาคุยก่อน แล้วหลังจากนั้นเชื่อมโยงมาถึงผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อจะเอามาให้เขาได้ sample
นั่นแปลว่า
หรืออาจจะ
กลุ่มผู้บริโภคที่เราเข้าไปหาเนี่ยเขามีสิทธิ์จะ หลายแนวทางเนาะอย่างเช่นอาจจะชอบสุขภาพ อีกส่วนหนึ่งชอบความงามแปลว่าสินค้าที่เราเอาไป เนี่ยควรจะครอบคลุมทั้งสองส่วนใช่ไหมอย่างเช่นเราควรจะมีแซม ซีคุณกิตบอกมีเฮโมฮิมใช่ไหมคะเฮโมฮิมวิตามินซี กาแฟ อันนี้ใช่ไหมกาแฟเมื่อเช้าคุณกิตบอกว่าควรจะมีเพราะว่าบางคุณกิตบอกแนะนำตาลแล้วนะคะว่า บางคนเขาไม่ทานวิตามินซี เราบอกเอาแล้วพี่ทานกาแฟไหม อันนี้ใช่ไหมคะที่คุณกิตบอกตาลเมื่อเช้าพี่ทานกาแฟไหม
ใช่ครับใช่
อะไรล่ะกาแฟทีนวันหรือกาแฟดำ ไอ้ตรงเนี้ยเราต้องมีให้เหมือนเป็นช้อยที่ติดกระเป๋าเราไปด้วยอันนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับกรณีถ้าเกิดเราไปแนะนำวิตามินซีแล้วเขา ไม่ทานวิตามินซีหรือแพ้บางคนเขาก็จะรู้สึก อย่างกาแฟบางคนก็จะแอนตี้ก่อน พอกาแฟไม่ทานเราก็มีวิตามินซีอย่างเงี้ยครับมันสลับไปสลับมาได้ แต่สุดท้ายพอเขาถ้าไม่ทานทั้งกาแฟทั้งวิตามินซีผมก็จะไปแนะนำแปรงสีฟัน คือเชื่อว่าทุกคนเราไปถามเขาไม่ได้ว่าพี่แปรงฟันไหมเราถามไม่ได้ บอกพี่เคยเห็นแปรงขนแปรงทองคำไหมอะไรอย่างเงี้ยครับถามด้วยประโยคคำถามเลย เนี่ยครับผลิตภัณฑ์ที่ผมชอบแล้วอยากจะเอามาแนะนำวันนี้ที่บริษัทโรมี่เขาอยากให้ทุกคนรู้จักคือแปรงสีฟันทองขนทองคำ นะฮะ ปกติในท้องตลาดพี่ก็จะเห็นแปรงสีฟันแบบนู้นแบบนี้พี่เคยเห็นแปรงสีฟันผงทองคำไหม เสร็จแล้วก็ถามไม่เคยเห็นแล้วก็ให้ความรู้นะครับสิ่งสำคัญในธุรกิจเราคือให้ความรู้ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ ว่าทองคำมันดียังไง มันยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียที่เกาะอยู่บนขนแปรง และด้ามจับเป็นพลาสติกที่ปลอดภัย ที่ทำให้เชื้อราหรือแบคทีเรียไม่เกาะ ผมก็จะเอาประโยชน์
นั่นขอ
ของอาจารย์กมลเวชบางทีเราแปรงสีฟันไปเชื้อโรคแบคทีเรียเข้าไปในลำไส้ครับก็ทำให้ไม่ดีต่อสุขภาพ
อีก
อะไรอย่างนี้
ได้ ทีนี้ ทีนี้เรา คุณกิตแบ่งแยกยังไงว่า เราจะแจกอะไรบ้างอย่างเช่นเราเข้าไป คนเนี้ย เกิดจากการพูดคุยก่อนนะเนาะ ถ้าคุณกิตบอกว่าถ้าสมมุติว่ามองดูแล้วเขาเป็นเจ้าของกิจการ อยู่ตรงนั้นคือณตรงนั้นในสถานที่ที่พวกเราอยู่ที่ศูนย์ตรงเนี้ยมันมีเจ้าของกิจการเยอะ เมื่อเช้าตาลได้คุยกับคุณกิตนะคะคุณกิตก็ ว่าถ้ามองในรูปแบบว่าเข้า ของร้านอ่ะเราจะให้วิซีซองหนึ่งก็ดูกระไรอยู่ก็แปรงสีฟันสักด้ามหนึ่งเนาะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เขาอาจจะมีลูกน้องก็ลูกน้องอาจจะแจกวิซีนู่นนี่นั่นคือเกิดจากการคุยของเราทีนี้คุณกิตมีไอเดียอย่างอื่นที่พูดมา ตันนึกไม่ออกเช้า
ครับ ประเด็นคือเราต้องคุยวิสัยทัศน์ก่อนครับ สิ่งแรกเลยที่เราคุยกับเขาเนี่ยก็คือเราต้องแชร์วิสัยทัศน์ด้วยไม่ใช่ว่าเราลง detail แต่เรื่องของ ข้อมูลของสินค้า ก็ต้องคุยวิสัยทัศน์แล้วก็ ความเป็นธรรมชาติของเขา ในเรื่องของการที่เขาช้อปปิ้งอยู่อย่างเงี้ยครับว่าเขาช้อปปิ้งที่ไหน เบื้องต้นเนี่ยจะคุยตรงนี้ก่อนเสมอ และหลังจากนั้นเนี่ย ก็บอกว่าตัวเองเป็นใครเนาะทำอะไรมาจากไหนอาจจะวายตัวเองนิดนึงครับ ว่า ถ้าเกิดเราอยู่แถวนั้นเนี่ยเราก็บอกว่าเนี่ยพอดี ผมอยู่ตรงนี้นะพี่อะไรเงี้ยทำเกี่ยวกับเป็นบริษัทชื่อบริษัทโทมี่วันนี้อยากจะเอาโบชัวมาแนะนำ ว่ามัน มีอะไรที่เกี่ยวกับบริษัทนี้ สินค้าดีราคาถูกแต่ว่าเราจะพูดในมุมมองของเรายังไงให้ เขาเนี่ย สงสัยบางครั้งการใช้คำถามตั้งคำถามเพื่อให้เขามีการคิดตามไปกับเราไม่ใช่ว่าเราเล่าเรื่องอย่างเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องถามเขาในขณะเดียวกันเนี่ยคำถามของเราเนี่ยให้ความสนใจกับธุรกิจที่เขาทำหรือธุรกิจที่เขามีด้วย เพื่อให้เขารับฟังเรามากขึ้นเผื่อว่าเราจะต่อยอดหรือหาคนที่สนใจธุรกิจเขาหรือมาอุดหนุนร้านเขาได้อย่างเงี้ยครับเราเหมือนเราแลกเปลี่ยนกันมากกว่า ก็อย่างที่พี่ตาเล่าก็คือว่าถ้าเกิดเราเจอรายใหญ่ใช่ไหมครับ เราก็จะให้แปรงสีฟัน ซึ่งผมอ่ะ หลังจากที่ไปตอบรับแล้วก็ให้แปรงสีฟันกับเจ้าของร้านอ่ะเขาคุยกับเราดีมากขึ้น ซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะไปต่อยอด เขาเป็นร้านเจ้าของรองเท้าแตะครับที่แบบค้าส่งอะไรเงี้ยเป็นโรงงานเลยนะฮะ ตอนแรกเราไปคุยกับลูกน้องเขาถามถึงว่ารองเท้าแตะเนี่ยเขาขายปลีกไหมเขาขายอะไรไหมอย่างเงี้ยครับพอดีเราก็พา partner ไปคนหนึ่งเขาดันสนใจซื้อรองเท้าแตะพอดี แล้วก็ทุกๆคำถามเวลาเราไปคุยแล้วพา partner ไปด้วยเนี่ยเขาก็จะมีการชวนคุยกับคนที่เราไปคุย ด้วยเหมือนกันบางทีให้ความสนใจกับสิ่งแวดล้อมที่ตัวของผู้มุ่งหวังที่เขามีอยู่รอบๆตัวเขา บางครั้งเราถามไถ่กันอย่างเงี้ยครับ เหมือนให้ความสนใจซึ่งกันและกัน การสนทนาที่ดีควรเป็นแบบธรรมชาติคือ two way ครับ ครับพี่ตันประมาณนี้ครับพี่โอเคไหมครับ
แล้วตัน ชอบไอเดียคุณกิตตรง ตอนที่คุณกิตเล่าให้ฟังว่า ถ้า เราจะขอเขาถ่ายรูปทำงานเนาะหรือขอแลกไลน์ขออะไรเงี้ย แล้วคุณกิตก็จะแจก sample ให้ถึงจะแจก sample ให้ถ้าเขาคือเหมือนอินกับเราคุยกับเราพอสมควรแล้วก็ถ้าเขาซื้อสินค้า วันนี้เลยนะ คุณกิตจะแจกแถมแปรงสีฟันให้คุณกิตคุยยังไงคะเมื่อเช้าที่คุณกิตพูดให้ตาลฟัง
ครับก็เมื่อเช้าคุยกับพี่ตาลเยอะเลยครับอัดแน่นแบบแป๊บเดียว <laughs> พี่ตาลก็น่าจะเห็นไอเดียหลายอย่างครับก็คือวิธีการของเราเนี่ยก็คือเราอ่ะขอเขาถ่ายรูปด้วย เวลาแบบเราแจก sample เสร็จเราก็บอกพี่ขอภาพไปนิดนึงเผื่อโปรโมทร้านให้อะไรอย่างเงี้ย ว่าวันนี้ผมมาทำกิจกรรมเผื่อถ้ามีใครถามว่าร้านพี่ทำอะไรจะได้มีคนรู้จัก เดี๋ยวฝากแบบพี่ช่วยถือผลิตภัณฑ์สมมุติเรามีอะไรที่ติดไปเราก็ให้เขาช่วยถือ บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ใช้หรือไม่อะไรไม่เป็นไร <laughs> เขาช่วยถือให้นิดนึงแล้วก็ถ่ายรูปอย่างเงี้ย ก็เป็นการบรรยากาศ ให้เขารู้สึกว่าเรามาทำกิจกรรมสนุกแล้วก็มาแจกของอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่บางครั้งเนี่ย บางคนเนี่ย ก่อนที่เราจะแจกของเนี่ยเราดูแจกใบปลิวก่อนดูท่าทางเขาตอบรับดีไหมถ้าเกิดดูท่าทางยุ่งหรือไม่สนใจครับเราเน็ก ง่ายๆเลยเน็ก แต่ดูท่าทางเขาคุยดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราต้องยิ้มแย้มทักทายไปก่อน แต่ดูท่าทางเขา นู่นนี่เป็นผลตอบรับที่ดีเราก็คุยต่อยอดนะครับเราก็ถามไถ่เขา ส่วนใหญ่ผมจะถามเรื่องที่เขามีกิจการหน้าร้าน อย่างบางคนที่เปิดบ้านอย่างเงี้ยครับเขาจะมีกิจการอยู่แล้วบางคนเนี่ยเขาหาลูกค้าด้วยเราก็ถามเขาว่าลูกค้าเขาเป็นแบบไหน
อะไรเลยเราไม่แจกเนาะเสียดายของ
ถูกต้องครับถูกต้องไม่ต้องแจกครับแจกแค่ใบปลิวยังไงคืออย่างน้อยคือแจกใบปลิว
คือเรามีใบปลิวอยู่แล้วนะคะถ้าเขาไม่สนใจแล้ว มัน สุดเลยอ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้อง sample ไปทุกคน เพราะ sample อย่างก็เป็นต้นทุนของทุกๆคนเนาะ แล้วก็ บอกไอเดียที่ขายของได้หน่อยซื้อแล้วแถมยาสีฟันให้วันเนี้ย
ครับ ก็คือที่ล่าสุดที่เขาซื้อก็คือซื้อโลชั่นเนาะคือเวลาตัวเองเวลาเอาสินค้า sample ควรจะมีสินค้าจริงอยู่ด้วย อันนี้คือเทคนิคผมนะฮะก็คือเรา sample อ่ะคือเราเอาสินค้าจริงมีไปด้วยถ้าอันที่เราขนไปได้อย่างผมก็จะมีโลชั่นมียาสีฟันมีโฟมล้างหน้ามีกันแดดคือเป็นสินค้า basic ที่เราสามารถจะเอาไปด้วยแล้วก็ถ้าเป็นไปได้
สีฟัน โลชั่น
ผมจะเอาที่
ครีมกันแดด โฟมล้างหน้าที่ test ได้ peeling gel test โอเคไหมคุณกิต
peeling gel ก็ test ได้ครับใช่ peeling gel ก็ได้
เพราะโฟมล้างหน้าอาจจะยากนิดนึงเนาะแต่ peeling gel ยังเช็ดแล้วก็ไอ้นี่ได้
ครับ
ก็คือยาสีฟันเฮโมฮิมโฟมล้างpeeling gel แล้วคุณกิตบอกว่าอะไรเมื่อกี้ ครีมทาผิว เพราะครีมทาผิวชัดเจนมากในเรื่องของกลิ่นเนาะ
ครับ
แล้วก็ ตาลพูดอะไร โลชั่นตาลพูดภาษาไทยอะพี่เขาว่าตาลอะ <laughs> โลชั่นนะคะโลชั่นเรามีโลชั่นเพราะฉะนั้นโลชั่นเนี่ยเป็นขวดของเราไม่ใหญ่เนาะเราเอาไปปั๊มท้ายเขานิดเดียวกลิ่นมันหอมยังไง เขาได้สัมผัสให้เขาได้ทามือแทนแบบครีมทาเขาน่าจะชอบเพราะทุกคนกินชอบโลชั่นเรา แล้วก็เรา ขวดจริงที่เป็นกล่อง กล่องหนึ่งมันจะเยอะมากแล้วยาสีฟันกล่องจริงกล่องหนึ่งอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ ที่คุณกิตแนะนำ
ครับ ก็คือยาสีฟันนะครับถ้าเป็นงานหน่อยควรเอาไปทั้งแพ็คครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลาขายอ่ะ ถ้าเกิดเขาจะซื้อราคาสมาชิกเราก็บอกว่ามันต้องซื้อยกแพ็คไม่งั้นถ้าเขาซื้อเดี่ยวเราได้ขายปลีกได้ง่ายๆถ้าเป็นไปได้เนาะหรือง่ายๆนะถ้าพกยาสีฟันแพ็คใหญ่ไปไม่ได้ให้พกมินิแคตตาล็อกครับ ทุกอย่างเลยเนี่ยผมจะมีมินิแคตตาล็อกไปตลอดคือเปิดให้เขาดูเลยครับ บางครั้งเนี่ยถ้าสินค้าเราหมดเราไม่ต้องกลัวนะเรามีรูปภาพมินิแคตตาล็อกหรือว่าแผ่นโบชัวร์ครับ เวลาที่เขาสมัครกับเราแล้วซื้อสินค้าผมจะแจกโบชัวร์ ถึงแม้ว่ามันจะมีในแอปเนาะ
ถ้า
แต่ก็แจกเพราะว่าเป็นการแบบให้เขาได้ไปเห็นสินค้าอื่นๆเพื่อได้เกิดการบอกต่อได้ง่ายบางทีเขาไป
โอเคคือคุณกิตสรุปคือคุณกิตบอกว่าถ้าเขาสมัคร ลงแอปเป็นสมาชิกกับเราณวันนั้นเรา ไปเพื่อแจกด้วยเขาจะได้ดูสินค้าตัวอื่นๆต่อไปโบชัวเล็กนะคะพอ
โบชัวร์ ครับก็เทคนิคอะครับเราสามารถประยุกต์ได้ขึ้นอยู่กับหน้างานว่าเป็นยังไงแล้วก็ การต่อยอดเป็นสิ่งสำคัญการจะทำยังไงให้เขารู้ว่าแบบว่า ให้เขาได้ประโยชน์สูงสุดบางครั้งผมบอกว่าพี่ไม่เป็นไรวันนี้ยังไม่ต้องคือถ้าสนใจยังไงอะรอให้ใช้ของเก่าให้หมดก่อนก็ได้ ใช้ของเก่าหมดก็ได้แล้วค่อยสนใจก็ติดต่อมาตามโบชัวร์ หรือถ้าเรามีนามบัตรก็ให้นามบัตรไปอีก อย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถให้นามบัตรไปด้วยได้หรือบางทีอีกเทคนิคนึงคือถ้าเกิดเราเข้าไป แล้วเรากลัวเรื่องของการทัชชิ่งเนาะกระทบเขาโดยตรงเราก็บอกเขาว่าเรามาประชาสัมพันธ์พอมีใครจะรู้จักใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไหมช่วยแนะนำให้เราหน่อย คือเราเอาเขาเป็นสะพานแต่พูดผ่านเขาทุกอย่างเพื่อให้เขารับรู้ แต่จริงๆเป้าหมายเราก็อาจคือเขานั่นแหละแต่ว่าเราพูดให้เขาว่าพี่เนี่ยสินค้ามันดีอย่างนี้นะถ้าพี่มีใครที่สนใจหรือรู้จักอันนี้เดี๋ยวผมให้ sample ไปลองใช้ ถ้าพี่ใช้ดีแล้วช่วยบอกให้ผมหน่อยเผื่อมีคนสนใจมาติดต่อพี่เดี๋ยวพี่แนะนำมาที่ผม แล้วเดี๋ยวผมมีตัวอื่นมาให้พี่ลองอีกเผื่อพี่จะเอาไปบอกต่อให้หน่อย ก็สามารถช่วยได้ครับ
เพราะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถพูดได้ แล้วก็ ไม่จำเป็นที่ต้องพูดแบบ กับเขาโดยตรงอ่ะแต่ก็คือพูดกับเขานั่นแหละ เนาะ
บอกมีคนในครอบครัวไหมหรือมีเพื่อนมีใครที่เขาแบบ
เออ
น่าจะเหมาะกับ บางครั้งอ่ะผมเจอนะเขาแนะนำมาเลยบอกเขาบอกชี้เป้ามาเลยเนี่ยคนนี้ใช้สินค้าเกาหลีคนนี้ชอบมากสุดท้ายผมไปคุยนะโอ้โหซื้อเยอะเลยครับซื้อกลับมาเยอะเลย
โอเค
ก็เขาชี้เป้าได้ถูกคนเลยเขาจะรู้เนี่ยถ้าเป็นเรื่องนี้ต้องไปคุยกับคนนี้เลยเขาจะบอกเราเอง แต่เราก็จะพูดแนวว่าพูดทางอ้อม
อืม
เพื่อให้เขารู้สึกว่าไม่อึดอัดว่าจะต้องเป็นเขานะมาใช้สินค้าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออ เราอาจจะพูดแบบนี้ทุกเคสเลยก็ดีครับ
มีใครมีคำถามถามคุณกิตเพิ่มเติมไหมคะถามโดยตรงเลยวิธีการพูดหรือนู่นนี่นั่นสินค้าการโกร้อย ทางบ้านมีคำถามไหมคะ
ค่ะอยากถามนิดนึงค่ะ ตอนเย็นนี้นะคะหยาดก็ตั้งเป้าเหมือนกันว่าจะออกไปโกร้อยทีนี้ ในสถานที่ที่อยากจะไปอะค่ะมันก็จะมีร้านค้าเยอะแยะเลยมีร้านที่เขาประกอบธุรกิจเยอะแยะเลยแล้วมันก็มีตลาดที่มีนักศึกษาเดินเยอะมากเลยทีเนี้ยหยาดมีใบปลิวอยู่แต่ยังทำไม่เสร็จ หยาด ควรจะแจกตามร้านค้าหรือว่าแจกนักศึกษาที่แบบทั่วๆไปดีคะหรือว่ายังไง ในกรณีที่แบบเราไม่มีใครรู้จัก <laughs> จะไปตลาด
ถ้าไปตลาดใช่ไหมครับ
แถวแถวหน้ามอนะคะ
ก็ อาจจะต้องลองแบบ ไปคุยกับแม่ค้าครับซื้อน้ำสักถุงหนึ่ง แล้วก็ถามเขาว่าเริ่มเนี่ยเออมีใครที่แบบ เออ คิดว่ามีนักศึกษาหรือมีใครที่พอจะสนใจพวกสินค้าเกาหลีไหม จะขอฝากวางโบรชัวร์หน่อยสัก3-4อันอะไรเงี้ยครับว่าสะดวกไหมเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับเกาหลีสมมุติถ้าเกิดเป็นร้านที่สมมุติเราดูว่าเหมือนเราจะฝากเขาฝากโบรชัวร์ครับให้เขาช่วยแจกให้เรา คืออย่าไปโดยตรงกับเขา หรือถ้าเป็นนักศึกษาเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเจาะเข้าไปตรงกลางกลุ่มเลย ก็คือ ไป ไปคุยกับยิ้มยิ้มแล้วก็เดินเข้าไปคุยอะครับแต่ถ้าเรามีเพื่อนอะแต่ถ้าเราไปคนเดียวก็คุยได้เข้าไปคุยเลยครับคุยแล้วก็ ถ้ามันอยู่ใกล้ศูนย์นะฮะอันนี้ใกล้ศูนย์ไหมครับพี่ ใกล้ศูนย์ของอาจารย์ไหมครับ
ไม่ค่ะอยากอยู่ที่ร้อยเอ็ดแถวแถวราชภัฏร้อยเอ็ดทีนี้มันจะมีคือเขาจะส่วนใหญ่แล้วอยากไปเดินดู2-3 วันแล้วเขาจะมาซื้อของกินของใช้ตามตลาดนะคะพวกนักศึกษาจะเดินมาซื้อของกินของใช้เยอะแล้วก็ ร้านค้าแถวนั้นก็เป็นร้านในตลาดแล้วก็เป็นร้านที่เขาทำเสริมสวยทำแบบมันก็เหมือนเมืองเมืองหนึ่งอะค่ะที่เขามีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นร้านปริ้นร้านเสริมสวยร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแถวนั้น
ครับ มันก็สามารถทำได้แบบลุยเดี่ยวไปคุยกับหลายๆคนโดยการป้ายยา กับไปเจาะทีละคนต้องถามพี่หยาดก่อนว่าพี่หยาดชอบเจอพร้อมๆกันหลายๆคนหรือคนสองคนนะครับ
ตอนนี้หยาดมีไปตามร้านที่แบบหยาดไปถามเรื่องห้องพักนะคะหยาดก็จะไปถามเรื่องห้องพักตอนนี้ก็จะเข้าไปที่หยาดมีที่ร้านเสริมสวยเข้าไปคุยแล้วก็พี่เขาก็สมัครแล้วตอนนี้ก็กินเฮโมฮิมอยู่แล้วก็ กินโปรไบโอติก สำหรับร้านเสริมสวยที่หยาดเข้าไปคุยแล้วก็สนิทกับพี่เขา ก็เหมือนจะเคมีตรงกันนะคะคุยกันแล้วก็สนิทกันแล้วก็พี่เขาก็สั่งเฮโมฮิมกับ เหมือนกับกินกล่องเล็กไปก่อนแล้วก็ โปรไบโอติกมากินแล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งที่เขาเรียกว่า เป็นร้านขายของ gift shop เด็กๆอะค่ะที่เขาเป็นซอง ซองพวกเนี้ยอยากก็เข้าไปถามเรื่องห้องพักแถวนี้เพราะว่าอยากจะมาพักแถวแถวนี้อะค่ะ เขาก็ให้ ยาสีฟันแปรงสีฟันไว้อย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าเดินไปตามร้านไปซื้อของเขาชิ้นหนึ่งก็คุยโน่นนี่นั่นแล้วก็บอกว่าเรามาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้แจกของไปแล้วก็ต้องกลับไปที่ร้านเขาเพื่อ follow อะค่ะ
ครับมีอีกเทคนิคนึงที่ผมใช้เนาะถ้าเกิดพี่หยาดกังวลว่าจะ อันนี้เป็นเทคนิคนึงที่ทำให้ทำงานง่ายขึ้นอีกก็คือว่าเราไปแบบไม่ต้องมีถืออะไรไปเลย